เชิญครับ
บอกบอกเลยนะว่ามาหาน็อตวันนี้อยากจะคุยกับสองเรื่องมากคือเรื่องทัวร์ใช่ไหม
ทัวร์แล้วแล้วไป
กับเรื่องก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ <laughs> อยากกินก๋วยเตี๋ยวในโซเชียลเนี่ยนะเขาแชร์กันเยอะมากเลยเรื่อง
เออเออ
เราเป็นคนชอบก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วย
เออ
ใช่แล้วมีวันหนึ่งแม่บอกว่า พาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อหน่อยพาไปกินที่ไหนไปร้านน็อตวรฤทธิ์แม่เนี่ย
มันทนไม่ได้แล้ว
พี่อาร์ตจริงป่ะจริงป่ะ
ถึงว่าไอ้เรื่องทัวร์ที่เชื่อมนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าคนมาร้านคุณเยอะขึ้นมาก
ฮะ
เออ
โอ้เยอะคือผมอ่ะมีทัวร์สองรอบ
ครับ
รอบแรกก็คือตกอับ
เออ
ตกอับก็ทัวร์มาลงกันเต็มเลยมาช่วยกันมาสนับสนุนกันอะไรเงี้ย
เออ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  เออ
เออ
รอบสองก็เรื่องของการเมืองไงแหละคนก็มากันโอ้โหรอบสองนึกว่าม็อบป่ะเนาะ
มาเออ
อ่ะมานี่ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งของพี่แนนกับของพี่เขยครับผมพอมาฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งของผม
อ๋อ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
กับภรรยา
ลูกสาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีอ่ะวิตาวิตาสวัสดีก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อน
ชื่อน้องอะไรนะ
ชื่ออะไรลูก
อืม
น้องวิตา
อ่ะลูก
เขินอยู่เมื่อกี้ยังไม่เห็นเขิน
เขิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เลยวิตา
เขิน
ปล่อย
วิตาเขาชอบป้าโอมากแน่เลยใช่ไหมคะ
ชอบมาก เขาชอบตุ๊กตาหมีไงทำตัวใหญ่ๆไงเขาชอบ
มา
พาดูห้องนี้กับลูกไป
อ่านี่ตรงนี้ทำอ่ะไปไหนล่ะ
อ้าว
บ้านคุณแบบมีมุมเยอะมากเลยนะ
เยอะๆครับผม
จริง
มุมที่นั่งอ่ะ
ซอกซอยมากห้องนั้นห้องอะไรอ่ะห้อง
เออเอาไป ขออนุญาตนะเข้าไปดูนะ
ห้องทำงานห้องทำงาน
อ่ะอ่ะอ่ะไปดู
เอาห้องทำงาน
ห้องทำงานมาจริงๆอ่ะไอห้องพวกนี้มันเกิดมาจากที่เราโดนค่อยๆยึดพื้นที่จากข้างล่างไง
ไปดูไปดูไปดู
อ๋อ
พอยึดพื้นที่จากข้างล่างไปเรื่อยๆอ่ะเราก็มามามาทำนู่นทำนี่ของเราเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋
พ่อ
ห้องนี้ก็
พ่ออันนี้มัน
อ
จะเป็นห้องแบบว่า
ล็อกเหรอ
ทำงานของเราทั้งครอบครัวก็เป็นโต๊ะโต๊ะ
เออ
โถ
ของเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ของแม่
แล้วก็ ของแม่อันนี้ของพ่อ
อันนี้ของลูกของพ่อ
อันนี้ของพ่ออ่าก็
ก็ดีเนอะเหมือนออฟฟิศของครอบครัว
นั่นแหละ ใช่ก็ต่างคนต่างทำงาน
ดีเนาะ
อ่ะ
ตัวเองไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อุ้ยเหรียญเต็มเลยเหรียญอะไรบ้างอะลูก
โชว์โชว์
อ่ะลงมาก่อนเดี๋ยวตกมาพ่อมีลูกคนเดียวนะลูกมาเอออ่า
เต็มเลย
นี่แข่งอะไรมาเนี่ย
มีบัลเล่ครั้งหนึ่งค่ะ
อันนี้ของบออันนี้ของบอไป
แล้วก็มีพวกแข่งที่โรงเรียนเฉยๆอัน
ของบอใช่ไหมของบอ
กีฬ
นี้อันนี้ร้อง
อ่าอันนี้อะไร
า
เพลงอันนี้ร้องเพลง
อันนี้อะไร อันนี้อันนี้เป็นโน
อ่าเป็นโน
เป็นโน
อาเปียโน
อ่าเป็นโน
อาเรียนฮาว
นี่เป็นโ
อ่ะ
าย
น
อันนี้
อันนี้วิ่งได้ที่หนึ่งที่โรงเรียน
ต้อง
โอ้โห
รู้เรื่อง
อืม
ไม่ธรรมดานะ
นะ
อาทั้งกีฬาทั้ง
อันนี้ไม่
อ่า
ดนตรีทั้งเต้นมีเสียง
เดี๋ยวอย่าวิ่งเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
วุ่น วุ่นอยู่แต่กับไวเลสเนี่ย
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
อ๋อหนูอยากตีลังกาโชว์ก่อนใช่ไหม
อ่ะงั้นเดี๋ยวพ่อถอดให้มา
เดี๋ยว
ถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยว
มามามา
ถอดให้ก่อน
ให้ให้ให้
เดี๋ยวพ่อถอดให้
ถ้าอย่างนั้นถอดให้ก่อน
น็อตถอดให้ดิ
เอามา
แหลมแหลม
อ่ะหนูหนูตีลังกาโชว์ก่อนจะถอดให้ก่อน
อ่าโอเค
ไม่เป็นไร
อ่ะ
อันถ้าลุงไม่เดี๋ยว
ต้องรีวิวตรงนี้เสร็จแล้วก็ค่อยไปห้อง
เดี๋ยว
โอเค
โอเค
จะเขาจะ
โอเค
โอเค
ตีในห้อง
โอเค
โอเคโอเค
เขาอ่าโอเค
เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าอะไรนะฟังไม่รู้เรื่อง
รีวิวตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปตีในห้อง
รีวิวแต่รีวิว
โอ้ยนี่คุณเข้าใจลูกขนาดนั้นเลยเนี่ย
โอเคได้เลย เดี๋ยวรีวิวตรงนี้ก่อน
แต่หนูรีวิว
เมื่อกี้พูดอะไรนะเมื่อกี้เฮ้ยมันใช่ไหมไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วน็อตบอกเดี๋ยวรีวิวตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปโอ
แต่หนูรีวิวตรงนี้แต่หนูจะไม่มีเสีย้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ย
งไง
เป็นภาษาที่เขาจะรู้กัน
ไม่ธรรมดา
อ่ะพอเอาขอขอขอไมค์อ่ะหนูจะรีวิวอะไรลูก
เออเออ
ไม่มีอะไร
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 เขารอตีลังกาอย่างเดียวอ่ะคุยกับเมียดีกว่าคุยกับเมีย
อ่ะลูก
ได้ห้ามเขาบ้างไหมเวลาแบบทัวร์มาลง
อืม
ก็บอกเออพี่อ่าต้องคิดก่อนโพสต์หน่อยแล้วก็
หน่อย
แล้วมันมันละเอียดอ่อนนะพี่
อืม
มันออนไลน์เนาะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนเขาก็เหมือนแบบหาที่ระบายกันนะเราก็เข้าใจ
อืม
อ่านมาอ่านมาอ่านคอมเมนต์ไหม
อะไรอย่างเงี้ย อ่านมีช่วงนึงอ่านอ่านเสร็จแล้วขึ้น
จะเป็นบ้า
อ่านแล้วขึ้นเอง
จะเป็นบ้า
อ่านแล้วขึ้นเองจนจนจนพี่น็อตบอกว่า calm down calm down ใจเย็นๆนะ
เออ
เออไม่ต้องไปอ่าน
เออไม่ต้องไปอ่านเพราะว่าแบบมันเรามันอ่านแล้วเราก็มา
อืม ทุกข์ของ
จิตตก
พัง
เราเอง
เออมา
เรา
อ่ะ
ทุกข์ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ต้องไป
พังเอง
ใช่
อ่านหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นข้อแนะนำถึงคุณผู้ชมด้วยนะถ้ามันมี
อืม
เออ
คอมเมนต์อะไรแบบที่คุณรู้สึกว่ามันรับไม่ได้ไม่ต้องไปอ่านมันมาก
ไม่ต้องไปอ่านเออไม่ต้อง
เออไม่ต้องไปอ่าน
อ่ะ
ไม่แต่เราเป็นนักแสดงไง
เออ
เรา
เราอาจจะทำใจได้มากกว่าคนที่เป็น
อ๋อ
เออ
เมียหรือว่าคนที่
อืม
ที่คนละเออเข้าใจไหม
ใช่ มันก็เข้าใจแหละว่าเออแบบเฮ้ย
อะไรนะ
อืม
คนคนที่เรารักแล้วแบบทำไม
อุ้ย อันนี้คือตุ๊กตาเหรอ
ก็เขาเป็นอย่างเงี้ยเออ
เอออะไรอย่าง
นี่ของใคร
เออเขาเป็นอย่างนี้แบบคือ
นี้
กับเมียยังพูดแบบนี้เลย
แต่บาง
พูดแบบตรงๆอ่ะห้วนๆอ่ะ
เออใช่ก็มีมีคนมาคอมเมนต์เหมือนกันว่าทำไมแบบดุจังก็ก็เราก็จะไปคอมเมนต์ว่าอ๋อกับเมียก็ดุอย่างเงี้ยละค่ะเออเป็นเรื่อง
อ่า
เออ
ปกติอะไรอย่างเงี้ยเออ
นี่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 พวกคุณ
อืม
นี่เขาเริ่มแนะนำตุ๊กตาแต่จริงๆนึกว่าตุ๊กตาเขา
ของแม่
ไม่ใช่
ไม่อันนั้นเขาจะขาย
ของของแม่
เขาจะขายให้แม่เขาจะช่วยแม่ขายอันนี้ถูกไปลูกเอาแพงๆลุงก็รวย
จะต่อเติมบ้านเหรอ จะต่อเติมบ้าน
ของลูก
มันแพงอะโยนของลูก
อืม อันนี้ถูกไปเอาให้
เออ
เอาเลยเอานี่เอานี่เอาหมด
หมดเลย
เออ
กล่องนี่เลยเอาหมดหมดนี่เลยหมดนี่เลย
เออ เอาแม่คิดบัญชีก่อน
เออเป็นไง
เออ
เออ
คิดตังค์ก่อนเร็ว
ดีไหม
เอา คิว อาร์ ไหมคะสแกนเลยจ่ายเลยอืม
แล้วเครื่องคิดเลขมา
คุณน็อตเนี่ยเขาเป็นผู้ชายห่ำห่ามอะทุกวันนี้เป็นไง
ก็คำหยาบลดลงค่ะ
อ่าฮะ
ก็จะมีคนนี้แหละคอยบอกพ่อพูดไม่เพราะ
ก็ดีนะ
เพราะเราเราสอนเขามาตอนเด็กไงว่าคำนี้อย่าพูดนะพอ
อ่า
อ่า
บางทีเราหลุดมาพูดอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าคำนี้ห้ามพูดนะพ่ออะไรเงี้ย
อ่าคนมีลูกสาวอะเนอะก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปตามลูกสา
เออ ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยหลายๆอย่างเรา
ว
เฮ้ยแต่มันก็ดีนะ
เปลี่ยนเราเลิกหลายๆอย่าง
เหมือนแบบเขาก็ทำให้เราพัฒนาขึ้นแบบมันเกี่ยวไหม
ใช่
ชีวิตก็ดีขึ้นนะเนาะการหยุดดื่ม ก็ดีกับชีวิตนะ
อืม
อ่า
ชี้ทำไมเดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
ชี้ทำไมชี้ทำไม
ชี้คุณโอ๋ ชี้คุณโอ๋ทำไม
บอกให้ฟัง
ชี้ไอ้ส่ง
ไม่ไม่ไม่แบบดื่มเราก็ดื่มแต่ว่าเออก็ดื่มแบบดื่ม
เออ
ดื่มแค่
ใช
แบบน้อยลงเออใช่
พอ่ประมาณพอประมาณอะไรเงี้ยไม่ได้ดื่มจนแบบดื่มกับมื้ออาหารดื่มกับสังสรรค์ปาร์ตี้
อืม
ใช่ใช
กับเพื่อนเล็กๆน้อยๆ
่
เออ
แล้วก็ไม่ได้บ่อยอะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็ประมาณนั้นกันทั้งนั้นแหละมีแกนั่นแหละ
นั่นแหละ
อ่ะไปนั่งคุยกันข้างนอกไว้ดีกว่าไป
เออ
ไปลูกโลกปะ
อืม
เป็นมุม
เออ
บ้านเขาอะมีมุมเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องไปนั่งทุกมุม
อืมอะไร
อ่า
ซอกแซกอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยแต่ผมเริ่มสังเกตแล้วบ้านคุณของเยอะจริงๆว่ะ
งั้นหนู
เยอะ
เนาะ
มันเยอะ
ลบ
เยอะมากเลยอะ
ไม่เขาขายของด้วยไง
อ่ะนี่
มันเยอะแล้ว
คือเดี๋ยว
เก้าอี้
ก็ของลูกของ
เดี๋ยวของ ของเนี่ยมันของส่วนใหญ่เป็นของของลูกอย่างเดียวเหรอหรือว่าของคุณแม่ด้วย
กระจุกกระจิก ของกระจุกกระจิกอะค่ะ
ใช่ไหม
ของทั้งลูกทั้งแม่แหละ
นี่คุณแม่ด้วยหรือ
เออของแบบ
เพราะ
เปล่
แต่เดี๋ยวนี้
แม่เขาขายของด้วยไง
า
เดี๋ยวนี้มีสติแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้มีสติ
เมื่อก่อนซื้อไม่มีสติ
เออตอนเมื่อก่อนอาจจะไม่มีสติตอนนี้มีสติ
นี่เก้าอี้ไงนั่งสิ
โอ้
แล้ว
โอ้
เออของหนูเออ
เฮ้ย โอ้ ย
มีพี่น้องผู้ชายด้วยไง
อ่า
อ่าเออ
เออ
ตรงนี้ขายไหมลูกลุงซื้อตรงนู้นแล้วตรงนี้ขายไหม
ตรงนี้ของหนูไม่ใช่หรอหนูขายเหรอลูก
นี่อันนี้คอลเลกชันเขา
มาแล้วฉัน
ตัวไหนขายลุงบอกเลยนะฮะ
มานั่ง
อ่า
ให้ลุงเหรอลูก
อันไหนให้ลุง
นี่ให้เหรอ
ให้ใครบ้างเนี่ยให้เลยใช่ไหมลุงเขาเอาจริงนะ
สบายใจแล้ว
เขาไม่ถามแจนดีกว่า
อืม
เออ
ว่าน็อตเนี่ย
มีตังค์ด้วยเหรอ
เขามีความเขามีความดุไหมในการแบบเลี้ยงลูกมีกฎมีอะไรค่อนข้างเยอะไหม
นั่งนั่ง เดี๋ยวบังพี่เขา
คือแจนนะเป็นคนตั้งกฎ
อืม
อืม
อันเนี้ยเป็นคนแหกกฎ
แหกกฎอืม
อ้าว
เออไม่คือแบบว่าเราก็จะบอกว่าลูกเราอ่ะจะบอกห้ามแจนก็จะบอกลูกอย่ากินน้ำตาลเยอะอย่ากินขนมเยอะอย่ากินอะไรเยอะแล้วเขาก็ชอบแบบมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งแอบไปกันสองคนเนี่ยค่ะก็ไปซื้อ
อ่า
อันนั้นก็ห้ามกินอันนี้ก็ห้ามกิน
หมอเขาบอกว่าเขาก็แนะนำเออว่าห้ามเด็กห้ามกินน้ำตาล
อ่า
อ่า
เยอะ อ่าห้ามกินของหวานห้ามกิน processed food จะแบบว่าไปกันสองคนจุ๊กจิ๊กใช่
ตามใจ
แล้วเราพอเราบ่นมากเราเลยกลายเป็นตัวแม่แม่
ตามใจ เออใช
ขี้
ใจร้ายเนาะ
่
บ่นไง
เออ
เออเป็นขี้บ่นจู้จี้
ลูกก็จะบอกแม่ขี้บ่นมากเขาบอก
เออ
เออแบบ
ดูพ่อพ่อก็ไม่ได้ห้ามนะพ่อดูยุยงก็ล่าสุดเนี่ยเขาเขารักลูกไงเขาก็ตามใจลูกอยากได้
ไปหมด
เออ
อูฐก็ไปซื้ออูฐมาให้ลูกด้วยใช่ไหม
อยู่อะไร
ฮะ อูฐอะไร
อะไร
ไม่ใช่ลูกเขาเป็น
ไปเล่น
เป็น
อูฐ
เป็นอูฐ
อูฐเล่นเป็นอูฐ
เขาเป็นอูฐ
อ๋อ
ซื้ออูฐได้ไหมไหน
เขาเล่นเป็น
อ่านสคริปต์ไม่เคลียร์
ไม่ได้ซื้ออูฐ
หิวจนตาลาย
อ่าน อ่านสคริปต์ไม่เคลียร์บอกคนบ้าเลยซื้ออูฐมา
ซื้ออูฐไม่แล้วไม่เออคนบ้าอะไรซื้ออูฐ
งง
เขาเล่นเป็นอูฐ
บอกไปอียิปต์เหรอ
เออ
ไปอียิปต์ไปซื้ออูฐมาให้ลูกรักลูกไงน็อตมันรักลูก
หิว หิวจนตาลายเห
นึกว่าเล่น
เป็นอูฐ
รออยากกินก๋วยเตี๋ยว
มุก
เฮ้ยไปร้านก๋วยเตี๋ยวกันสอง
เดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าเขาออกกฎด้วยนะสำหรับบ้านเนี่ยห้ามแม่กับลูกสองคนเนี่ยไปไหนมาไหนกันแค่ลำพัง
อ่า
เคยปล่อยให้เขาไปต่างประเทศกันสองคน
ห่วงมาก อ่า
ไปไหนไป
โอ้แต่นี่
ไป
ไหน
ห่วง
ญี่ปุ่น
อืม
ไปกับเพื่อนเขาอะไรเงี้ยตอนนั้นเราติดงานเราแบบไม่อยากลางานอะไร
อืมอืม
อืมอืม
เงี้ยแต่พอเขาไปเรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยไม่น่าปล่อยไปสองคนเลยไม่ได้นะ
ห่วง
คิดถึง
คิดถึง
คิดถึงลูกคิดถึงเมีย
โอ
โอ
แล้วก็เป็นห่วงด้ว้ย
คือ
้ย
แล้วอยู่บ้านตั้งเจ็ดวันไง
ย เออ
แต่ก็ทำงานทุกวันนะก็แบบ
เออ
เออเออ
เออเออ
มันกลับบ้านแล้วมันก็แบบโอ้โห
บ้าน
เหงา
ไม่น่าเลย
โอ้บ้านบ้านหลังนี้มันเวิ้งว้าง
มัน
อืม
ไปเลย
เวิ้งว้างมันเหมือนไม่มีใคร
เอ
เหมือนเราอยู่ท่ามกลางมหาสมุทร
อ โถ
โอ้
ย
ย
นี่ถ้าพูดกับพี่วิลลี่นี่พูดได้ทั้งวันเลยนะ
นี่ได้ทั้งวันวิลลี่ชอบ
เอ อ
เออมันเหมือนกันเราก็รู้สึกว่าไม่อยากปล่อยไปคราวหน้าเราก็บอกตัวเองว่าเราจะไม่ปล่อยให้เขาไปเที่ยวกันสองคนอีกแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ให้ละ อ๋อแปลว่าไม่เคยห่างกันไปไหนนานๆ
อืม
ไม่เคย
ไม่
หลายวัน
ไม่เคยห่างกันเลยครั้งแรก
เคยครั้งแรกค่ะแล้วก็คือไปนานไปหลายวันแล้วเราก็ไม่ได้จับมือถือเลยเพราะลูกเราเป็นอย่างเงี้ยเราต้องไวไงอยู่เมืองนอกก็จะอยู่กับลูกตลอด
อืม
อ่า
ไม่โทรหาเราเลยอะ
ไม่โทรไม่ได้
โอ้โห
ไลน์ไปก็ไม่ตอบอะ
โทร
ขยี้เขาอีกนิดหนึ่ง
เออ
เออ
น็อตเร็วลูก
เราก็ห่วงเราก็ห่วง
เออเราก็เป็นห่วงไงว่าไปไหนมาไหน
ใช่แล้วก็คือคนคนที่บอกพี่น็อตก็จะเป็นเพื่อนแจนที่ไปด้วยอ่าพอเขาก็ไป
อืม
เออ
กันเป็นครอบครัวเออ
ต้องไลน์ไปหาเพื่อนอะว่าเป็นยังไงลูกเมียเป็นยังไง
เขา
แล้วลูกเพื่อนก็ต้องส่งรายงานแทน
อะไรเงี้ย เราก็เลยไม่ได้แล้วหลังจากนี้ไม่ปล่อยไปไหนแล้ว
ไม่แล้วเราก็เกินนะอยู่นู่นสามีอยู่บ้านคนเดียวไม่ห่วงเขาบ้างเหรอเป็นซุกซนไปอะไรที่ไหนหรือเปล่า
โอ้โหพี่เขาก็ส่งรูปมาให้หนูเขาก็ไป
รายงานตลอดจ้ะ
อ๋
เออเขาไป
อยู่นี่ทำนี่ทำนี่
อ
เอออยู่
อ๋อจริงเหรอ
ตลอดจ้า
นี่อยู่ร้านนั้น
โอ
เออ
กับค้นนี้อยู่ร้านนี้กับคนนั้นน่ะ
จะก็ไปเหมือนกันนะไม่ได้อยู่บ้านเหมือนกัน
เออ
อ่ะ
นะ
อ้าวเฮ้ยแล้วบอกว่าบ้านเวิ้งว้างโดดเดี่ยวเหมือนใน
แต่คิดถึงลูกแต่คิด
เพราะเพราะเหงาไงเหงาก็แล้วก็ไปกับเพื่อนเลยครับแต่นี่กินข้าวอยู่ตรงนี้นะกิน
มหาสมุทรเมื่อกี้ อ๋อ
อ่
อยู่กับใครอะไรอย่างงี้
เออ
แต่พอกลับมาบ้านไง
า
เออ
เมาแล้วเคว้งคว้าง
เคว้งคว้างเคว้งคว้างฟาดงวง
เว้ง
เมาแล้วมันเออเมาแล้วเคว้งคว้าง
ฟาดงายอะไรเหงา
แสดงว่าตอนนี้คือแบบว่า สามคนเนี่ยจะเหมือนแบบ
อืม
อยู่ด้วยกันตลอด
อยู่ด้วยกันตลอดเลย
ใช่อยู่ด้วยกันตลอด
อยู่ด้วยกันตลอด
เฮ้ยแต่มันก็เป็น moment ที่ดีมากนะ
เอออืม
เพราะเขาอยู่กับเราไม่กี่ปีหรอก
ใช่
เออ
สุดท้ายเขาต้องมีสังคมของเขา
ถูกถูกถูก
เออ
หนึ่งเรื่องปกติ
โอ้โหพูดดูเหมือนแบบวันหนึ่งเราก็
มันเข้าใจไงตอนเราอายุสิบสิบสามสิบสี่เราก็มีสังคมแล้วแหละเรา
ใช่ไหม อืม
ใช่
ก็จะเริ่มไม่อยู่กับพ่อกับแม่แล้วเพราะ
ใช่
อืม
อืม
ฉะนั้นเรามีเวลาอยู่เขาแค่สิบกว่าปีแรกๆของชีวิตนี่แหละ
ก็ต้องเสพความสุข
ใช่
ใช้ให้เต็มที่
เสพเอาไว้ให้เต็ม
เนอะ
ถูกอ่า
เออยัง
อืม
เออ
ขี่คอหอมแก้มกันดัง
อืม
อ่าโอเค
ได้อยู่อื มจนกว่าจะมีแฟน
อ้าวเครียดเลย
เศร้าเลย
กล้องช่วยจับหน่อยเครียดเลยหน้าเริ่มอ่ะ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
จนกว่าจะมี
ยิ้ม
เศร้า
แฟน
เออ
มีแฟนกี่ขวบบอกพ่อเลยมีแฟนกี่ขวบกี่ขวบ
เออ
มีไหม
ไม่มี
ไม่มีเออพูดอย่างนี้แหละอัดไว้อัดไว้
ไม่ ไม่มีค่ะ
แม่ห่วงไหมถ้าเกิดแบบมี
ไม่ห่วงหรอกมันก็เป็นธรรมดาของชีวิตอะเนาะเขาก็ต้องเรียนรู้ตัวเองแต่เราเชื่อว่าไอ้เ
อืม
ยังไม่ถึงวัยป่ะ
กราะเกราะที่เราสร้างให้เนี่ยก็คือความรักที่เราสองคนพ่อแม่ลูกมีให้เขาอะแล้วก็เราเราแบบอยู่กับเขาตลอดเวลาเราพูดคุยแบบเปิดอกกันทุกๆอย่างอะเราเชื่อว่าตรงนี้มันจะเป็นเกราะที่สร้างความแข็งแกร่งให้เขาอย่างน้อยๆถ้าวันหนึ่งถ้าเขาจะมีความรักหรือมีแฟนเนี่ยเขาจะต้องรักตัวเองมากกว่า
อืม ใช่
ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองมากกว่าแล้วอะคุณก็จะไม่ถูกใครเอาเปรียบง่ายๆ
อืม
อืมถูกถูกอันนี้ดี
อืม
คือน็อตอะผ่านที่ช่วงชีวิตมาเยอะตั้งแต่ตอนที่แบบประสบความสำเร็จอยู่ในจุดสูงสุดของของวงการบันเทิงเนาะจุดที่ไม่มีงานก็ผ่านมาแล้ว
อืม อืม
จุดที่รถทัวร์มาบ่อยๆก็มี <laughs> จุดที่คนชื่นชมก็มี
ครับ
ทัวร์
วันเนี้ย
เออเออ
<laughs> อันเนี้ยอะไรที่เป็นที่น็อตรู้สึกว่าเป็นความสุขในชีวิตในวัยนี้ของน็อตที่สุด
ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ไง
อืม
นี่ไง
อืม
แค่นี้เอง
ครอบครัว
แค่นี้เองใช่ห้องพ่อก่อนใช่
อืม
<laughs> แค่นี้เองอย่างอื่นมันเป็นเรื่อง ไกลตัวมากอะคือตอนนี้โฟกัสทุกอย่างเราก็มุ่งไปที่ลูกแหละทุกอย่างทำทุกอย่างก็เพื่อเขาหมดแหละไม่ได้เพื่อตัวเองเลยตัวนี้ของที่มีหรือชีวิตที่ใช้ในแต่ละวันเนี่ยมันไม่ได้เพื่อตัวเองเป็นหลักสิ่งหนึ่งที่เพื่อตัวเองก็คือเรื่องของสุขภาพมากกว่า
อืม
ที่เราก็ต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง
อืม
อืม
และอยู่กับเขาได้อย่างยาวนานและไม่
อืมอืม
อืม
เป็นภาระให้เขา
อ
นั่นคือสิ่งที่เราสนื
อืม
ม
ใจในของเราตัวนี้นะ
อืม
ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือทุ่มเทให้ไอ้ตัวตัวเนี้ยเท่านั้นแหละ
อืม
โอ
เฮ้ยแต่ว่าน็อตแข็งแรงนะเหมือนเป็นคนมีความคิดแข็งแรงนะแจนเป็นอย่างนั้น
้
ใช่
ไหมเขาเป็นคนแบบ
ค่ะ
แข็งแรงไหม
เขาใช่เขาเป็นคนคนมีเหตุผลค่ะเขาเป็นคนคิดแบบมีเหตุผล
เออ เฮ้ยเห็นคุณพูดแล้วแบบว่าไม่รู้จะเอาไปทิ้งไหนหรือยังไงฮะทิชชู่เนี่ยฮะ
จน
ฝากด้วยครับผม
ขอบคุณมากโอ้ยมันทิ้งตรงไหนดีเนี่ยอืม
เอามาทิ้งตรงนี้สิ
อะ
อืม
นี่จะบอกว่าอยู่ตรงนี้แล้วครับเรื่อง support ความสะอาดนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราครับวันนี้เรามีตัวช่วยนะครับเป็นเรื่องของความสะอาดมาให้ทั้งน็อตและแจนด้วยหมดห่วงได้เลยครับนี่เลยครับชุด gift set ถุงขยะแชมเปี้ยนครับแบบม้วนมีกลิ่นหอมนะครับให้เลือกหลายกลิ่นเลยมีทั้งกลิ่นส้มกลิ่นมะลินะครับนี่หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตและเซเว่นอีเลฟเว่นครับไอเนี่ย
ชอบมากเลยอีคาปูเนี่ย
คาปูอ่ะ
กินกาแฟเหรอ
เอาเห
หา
คาปู
รอไม่เคย
ซื้อ
คา
ลอง
อืม
ปูมาดีมากเลย
เป็นถุงขยะกินกาแฟเหรอ
ใช่
ใช่
เออว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หอมจริง
ครับต้องบอกเลยว่าถุงขยะแชมเปี้ยนนะครับใช้ง่ายและมีหลายขนาดมากๆเลยทีเดียวนะครับผมต้องบอกเลยว่าสะดวกสุดๆและที่สำคัญครับนี่มาพร้อมกับเชือกมัดปากถุงแบบนี้ทำไงฮะกระตุกง่ายๆเลยทีเดียวแล้วคุณโอ
อ่าทิ้งกันทิ้งกัน
ทิ้งเข้าไปใส่ปุ๊บขมวดแล้วก็มัดปิดได้เลยแบบนี้สะดวกสุดๆเลยครับผม
ถูกต้องครับถุงขยะแชมเปี้ยนห้องไหนก็หอมด้วยถุงหอมแชมเปี้ยนวันนี้มอบให้ทั้งน็อตและแจนไปเลยครั
ขอบคุณ
รับไปเล
บ
ครับขอบคุณครับ
ย
นี่ ตีท้ายครัว